เด็กทาครีมกันแดดแล้วแม่ล้างออกยังไงทาหน้าทาตัวเพราะแดดไทยแลนดน์แรงมากเลยนะคะเคล็ดลับของอายนะคะวันธรรมดาที่ลูกทาครีมกันแดดก,ก็จะใช้คลีนเซอร์ที่อ่อนโยนเป็นพิเศษค่ะเน้นว่าไม่มีสารพวก SLS SLES แล้วก็ไม่ทำลายชั้นผิวมี B pH บาลานซ์ประมาณ5.5ให้เหมาะสมกับผิวลูกแต่ถ้าวันไหนนะคะที่เจอแดดแรงๆเนี่ยเที่ยวทะเลแบบลงกันแดดหนักๆก็จะเน้นใช้คลีนซิ่งที่อ่อนโยนก่อนค่ะพวกที่ไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนดิบลงสำลีนะคะแล้วก็เช็ดทั่วหน้าเว้นรอบดวงตาแล้วค่อยต่อด้วยคลีนซิ่งตัวเดิ นานที่สุดตั้งแต่ทำเพจมาเลยค่ะ oh. สำหรับเจลอาบน้ำนะคะนั่นก็คือคนนี้เลยค่ะเจลอาบน้ำของไออุ่นค่ะได้ลองใช้ตั้งแต่เดือน7ปี2024และตอนนี้ที่ทำคลิปแคือเดือนมีนาคม2025เลอะแค่ไหนตามมาดูค่ะตัวนี้จะเป็นสูตรออแกนิกนะคะเนื้อเจลฟองน้อยมากล้างออกง่ายหลังใช้แล้วเนี่ยผิวไม่เอียนยังชุ่มชื้นอยู่ค่ะล่าสุดนะคะเจ้าพินดาเนี่ยผื่นขึ้นทั้งตัวเลยเป็นไวรัสผิวแห้งมากเขาคันแล้วก็แสบผิวด้วยหลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ใช้เจลอาบน้ำของไออุ่นเนี่ย ตัวอายนะคะใช้กับลูกแล้วก็ชอบเลยค่ะยิ่งอ่านข้างขวดเนี่ยเขาไม่ได้อัดส่วนผสมเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใส่สารเกินความจําเป็นค่ะเพราะบางทีการใส่สารเยอะๆเนี่ยก็จะทําให้ผิวแพ้แล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายขึ้นนะตัวนี้เขาจะมี pH 5 5นะคะพอดีกับผิวเป็นเกราะป้องกันผิวผิวจะได้ไม่พังมี moisturizer lock สารสกัดจากใบบัวบกไฮยาลูรอนิกแอซิดแปดโมเลกุลผสานกับไนอาซินามาลเซรามายวิตามินอีน้ำมันแอลมอนน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวแอลกอนออยล์ผิวแพ้ง่ายแพ้น้ําหอมตรงนี้ยยยยช่่่วววววไไไดดดดด้้้้้้้้้้โตรรรงงงเเเลลลลลคคคคะะะะสสาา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 มถทีีีจจออออบบนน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 นํแแกกก็หหใใใใขัปูๆ ล้างหน้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปช็อปได้ทุกช่องทางเลยค่ะ